เขาถามว่าละหมาดชนิดค่อยเหมือนกัน เราสงสัย ในการอ่านฟาติฮะห์ของตัวอิหม่ามที่กำลังเป็นอิหม่ามอยู่เนี่ย เอออ่านฟาติฮะห์ถูกหรือเปล่า เรานี่สงสัย <laughs> เข้าใจนะเข้าใจคำถามนะครับ อ่า ถามว่าเราจะตามได้ไหม เราจะเนี่ยเป็นมะมุมได้ไหมเมื่อเราสงสัยเนี่ยตัวอิหม่ามอ่านฟาติฮะห์ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เราไม่ใช่ได้ยินนะเพราะว่าตัวอิหม่ามละหมาดซุฮรีจะได้ยินได้ไงตัวอิหม่ามอ่านฟาติฮะห์แบบไหนเราไม่ได้ยิน อ่าละหมาดอัสรีเราจะได้ยินได้ไงตัวอิหม่ามอ่านฟาติฮะห์แบบไหน เราสงสัยเอง ถ้าเราสงสัยเราก็ไม่ต้องตามไหม เราละหมาดคนเดียวเสีย อ่า แต่ถ้าเราซอนว่าตัวอิหม่ามคนอ่านคงจะอ่านถูกนั่นแหละ นั้น ต่อซอเราตาม ทั้งที่ความเป็นจริงตัวอิหม่ามอ่านไปแล้วแต่เราไม่รู้ว่าแกอ่านไปแล้วเพราะเราไม่ได้ยินก็ไม่เป็นไร เขาเรียกว่าบาตาย เขาเรียกว่าบาตาย มัสตูร บาตายมัสตูรมะมุมจะไม่บาตายด้วย ถ้าบาตายมัซฮูรบาตายชัดเจน อันนั้นแหละมะมุมจะพลอยบาตายไปด้วย คือมันเสียชัดเจน เสียเห็นอย่างชัดเจน ละหมาดอิชาได้ยินอยู่นี่เตอิหม่ามอัสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบิสไม่มี ถามว่าเราตามได้ได้อีกไหมล่ะ ไม่ได้แล้ว ถึงเราอยู่ในซอบแล้วก็ตาม อ่าถึงแม้ว่าพอเตอิหม่ามตักบีรอัลลอฮุอักบัรเราตามติดๆเลยอัลลอฮุอักบัรตัวอิหม่ามอ่านดุอาอิฟติตาห์ไม่จบทีเราตักบีรตามแล้วเป็นมะมุมแล้ว แต่นั้นพอสักพักสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบิสไม่มี อ่าเราต้องเนี้ยฟารอกอแล้ว เข้าใจนะครับ อ่านั่นก็เรียกว่าบาตายมัซฮูร บาตายอย่างชัดเจนเราได้ยิน อ่า แต่ถ้าบาตายแบบเราไม่รู้เนี่ย ไม่เป็นไร มะมุมนั้นไม่เสียมะตัวอิหม่ามนั้นเสียอยู่แล้ว เหมือนกรณีตัวอิหม่ามเสียนะละหมาดมัสตูรนั่นแหละ หลังละหมาดมักริบตัวอิหม่ามกลับบ้าน ให้กุญแจเมียลืมกุญแจพากุญแจรถเครื่องพามาที่มัสยิดด้วยและนึกได้พออิชาพอมักริบเสร็จ เออเดี๋ยวภรรยาต้องไปซื้อขนมซื้อน้ำตาลตรงนั้นภรรยาจะทำขนมเนี่ย อ่าเดี๋ยวไม่มีรถเอาไม่ได้ไม่ได้เอากุญแจไปไปบ้านก่อนก็เดินอ่าก็ขับรถไปบ้านให้กุญแจ อ่ากุญแจให้กุญแจภรรยา พอให้กุญแจภรรยาดันไปถูกปลายนิ้วภรรยาแล้ว อ่า ทีนี้ตัวเองก็เดินเดินมาสู่เรา เพราะสู่เราไม่ได้ไกลกลับบ้าน ลืมสนิท ว่าตัวเองนั้นนะน้ำละหมาดเสียแล้ว ถึงเวลาตุบิลา เขาอาซานอิชา อ่า สักพักก็กอมัดอิหม่ามแกก็ขึ้นเป็นอิหม่ามนั่นแหละหน้าที่เขาล่ะ ไอเราเป็นมะมุมก็เป็นมะมุมนั่นแหละ ทีนี้พอกลับไปบ้าน ตัวอิหม่ามตอนนึกได้อัลลอฮ์ตายแล้วละหมาดอิชาแต่เดียวนี่นำมายังไม่ใช่มี อ่าแต่มะมุมไม่มีใครรู้สักคนนึงกลับบ้านหมดแล้ว มะมุมไม่เป็นไรเพราะบาดใต้มัสตูร เข้าใจนะ อ่าแต่ที่อิหม่ามนั้นต้องละหมาดไหมล่ะ <laughs> เข้าใจหรือยังทีนี้ อ่า เห็นไหมครับว่ากอไอดอที่อุลามะได้เรียง ที่แกะจากหะดีษแกะจากอัลกุรอาน ให้กับเราว่า ละเอียดแค่ไหน ชัดเจนแค่ไหน เห็นไหมครับ ทีนี้เรายังแบบ ยังอยากจะ กูร้อยว่าเท่านั้นไงอุลามะไม่เอากูร้อยว่าอย่างนั้นไง <laughs> อย่าครับอย่าไปเลี้ยงแซตันเลย อ่าคุณสมบัตินั้นคือคุณสมบัติแซตัน อ่าอย่านะครับอย่าเลย อ่าถ้าอุลามะ ความรู้เขาไม่แน่จริงไม่อาลิมพอในสภาพความเป็นมนุษย์เนี่ย อัลลอฮ์ไม่รับรองหรอกครับนบีไม่รับรองหรอกครับ อ่านบีไม่รับรองนบีไม่ใช่โมเมไม่ใช่ง่ายๆนบีจะรับรองคนอัลลอฮ์ก็ไม่ใช่ว่าจะรับรองทั่วไปเดียว อ่า อ่านี่นี่ไม่อุลามะไม่เอาอย่าตามโต๊ะครูอย่าตามอ่ามันไม่ให้เราตามโต๊ะครู ทางทางที่มันนั่นแหละอ่าตามโต๊ะคอม โต๊ะครูมันไม่ตามอยู่แล้ว อ่าแต่มันตามโต๊ะคอม แล้วบรรลัยหมดเลยสังคม อ่าเรียนสามัญนี่โอ้ว่าพอได้เล่นคอมเอาและอาลิมขึ้นมาทันทีอย่านะครับอันตราย อ่าวิชาศาสนาต้องเรียนให้เป็นกิจจลักษณะ และเรียนก็ต้องเรียนกับคนรู้คนที่รู้กว่าเรา อ่านี่มันน่าอนาถบางคน เคยอยู่ปอเนาะมาบ้างอ่านได้บ้างกิตาบ ดันไปฟังคนอ่านกิตาบไม่ได้สักตัวพูดศาสนา อัลลอฮุอักบัรอะไรมันอย่างนั้นนะคน ชาติน่าอินดู อ่า ผมนะครับพี่น้องแต่เราเราก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์ที่ว่าเราเกิด อ่าเราเกิดก่อนเด็กรุ่นนี้ อ่าสมัยเราหนุ่มๆเนี่ยคนอาลิมเยอะ อ่า โดยเฉพาะปัตตานีฟาตานีดารุสสลามคนอาลิมเยอะแล้วแต่จะเลือกเรียน อ่าคนเปิดปอนอก็อาลิมคนอยู่ตามบ้านบางคนอาลิมกว่าคนเปิดปอนออีกก็มี อ่าแต่เขาไม่อยากจะเปิดแต่เขาอาลิมจริง อ่าเขาสอนได้ทุกแขนงวิชาชนิดที่ว่าละเอียดสอนละเอียดมาก อ่าเราก็เลยโชคดีได้เรียนกับคนแบบนั้น แต่เราจะเลือก ตามใจใครจะสอนวิชาอะไรแต่ถ้าอาเกดะห์มูซัง เราไม่เรียนเด็ดขาด อ่า เพราะกี่ครูที่เราเรียน แกก็จะเตือนเราจะย้ำเราประจำถ้าครูเองยังไม่มีมะริฟัต อย่าไปเอาความรู้จากครูประเภทนั้น จะหาความชัดเจนไม่ได้ อ่า มันก็จริงแหละเพราะนบีก็ว่าอาวลุดินมะริฟะตุลลอฮ์แหละ อ่าเลยสิ่งที่เรารับมาจากผู้รู้เขาให้ของจริงกับเรา เขาไม่ได้พูดลอยๆ อ่าไม่ได้พูดให้มันสนุกเฮฮาปาร์ตี้เดียว เรื่องศาสนาคือเรื่องจริง อ่า และโต๊ะครูสมัยแต่ก่อนไม่มีแม้นะเรียนสองสามสองสามปีจะเปิดปอนอไม่มีสี่ห้าปีเปิดปอนอไม่มี เขาเรียนระดับสามสิบห้าขึ้นทั้งนั้นนะแถวบ้านผมเกือบสี่สิบทั้งนั้น อ่า เลยขออัลเลมจริงเลยลูกศิษย์เขาก็มีความรู้ อ่า นั้นผ่านไปคำถามที่สองกรณีเมื่อกี้เนี่ยที่ท่านถามว่า เราเนี่ยเป็นมะมุมละหมาดชนิดค่อยเราก็ไม่ได้ยินแต่อิหม่ามอ่านฟาติฮะห์ถูกหรือผิด ก็อยู่ที่เรานะ อ่า ถ้าเราไม่มั่นใจใจเราเนี่ยห้าสิบห้าสิบก็อย่าไปตาม แต่ถ้าเราซอนว่าถูกนั่นแหละแต่อิหม่ามจะไม่ถูกหรืออ่า ใจเราเนียดดีไว้อ่าก็ตามได้ เข้าใจนะ อืม อืม